สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบอีกแล้วครับผมอาหารการกินนะครับ วันนี้เป็นตำนะครับ ตำไหลบัวซีฟู้ดนะครับรวมมิตรวันนี้ เราจะเตรียมจัดไว้ในถาดก่อนนะครับเครื่องตำครกเราเล็กนะครับขออภัยครกเล็ก เราจะตำเครื่องแล้วก็มาราดดีกว่านะครับผม ตามมาดูเครื่องตำกันนะครับ พริกกระเทียมแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับลงไป ครกก่อนนะครับ ตำ ถั่วฝักยาวลงไปครับถั่วฝักยาว เด็ดไปเลย ตามอีกครั้งหนึ่งครับ มะเขือเทศลงไปครับ มะนาวบีบ บีบมะนาว ชอบเปรี้ยวใส่เยอะนะครับ น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ น้ำปลาครับน้ำปลา ผงนัวอูมามิครับ ผักชีฝรั่งหั่นนะครับ ตำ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  เติมน้ำต้มสุกสักเล็กน้อยน้ำต้มสุกนะครับ เขาเครื่องตำเราก่อนนะครับ รูปร่างหน้าตาน้ำตำของเรานะครับ ชิมครับชิมชิมก่อน แซ่บนัวได้ใจนะครับผม น้ำตำของเราครับ ราดน้ำตำของเราลงไปนะครับ ตำไหลบัว รวมมิตรทะเลนะครับวันนี้ รูปร่างหน้าตาสีสัน น่ารับประทานเชิญนะครับ จะตำหรือว่าจะยำ ก็ได้เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วครับมาทานด้วยกันครับผม ตำไหลบัวรวมมิตรนะครับ ตามมาตามมาตามมาแซบตามมาแซบ มากินตำไหลบัวด้วยกันนะครับช่วงเย็นๆนะครับ เช็ดมือหน่อยเช็ดมือหน่อย แซบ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 ยำเย็นครับแซบแซบยำเย็น ไหลบัวไหลบัวนี่ไง ไหลบัวอยู่ข้างล่างครับผม เผาหน่อยเผาหน่อย ไหลบัวซีฟู้ดนะครับวันนี้ กุ้งปลาหมึกปูนะครับ ส่วนผักก็มีสลัดคอสอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไหลบัวมันเป็นผักอยู่แล้วนะครับ ชิมน้ำก่อนครับ นัวมากนัวปลาร้าครับนัวจริงๆ ขอใช้มือนะครับวันนี้เปิดด้วยมือ นัวปลาหมึกครับ กันดูดนิ้วด้วย สุดยอด ตำไหลบัวครับ กุ้งครับ นัวปลาร้านัวปลาร้าครับผม ปลาร้าปรุงรสครับ ยี่ห้อที่ชอบ ตำด้วยมี ปลาร้าปรุงรสนะครับ ถ้าคำนัว แซ่บยำเย็นครับยำเย็น ห้าโมงเย็นนะครับ อืม สุดยอด แซ่บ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 ครับแซ่บ กินด้วยกันครับ อือหือ อืม ขนาดเย็นนะบางวันยังไม่กลับนะครับ ยังจะมาอีก นัวปลาร้า กุ้ง อืม สับสับสับ แลกเงินไปด้วย กินด้วยกันครับกินด้วยกันครับ ตำไหลบัวครับตำไหลบัว เผ็ดแล้วปลาหมึกครับ ปูครับปู อืม สุดยอดความแซ่บ แซ่บมากแซ่บมาก ผักกรอบมากครับ ยัดเข้าไป อร่อยมากเลยมาก ไหลบัวนี่กรอบครับผมกรอบและหวานนะครับ อืม อืม ขอไปมุมมามครับผม <laughs> หยุดไม่ได้แล้ว แซ่บมาก ขอไปวันนี้ใช้มือครับ สะอาดสะอาด เพื่ออรรถรสในการรับประทานครับผม อืม นัวปลาร้าปลาร้าติดมือเลย แซปๆยามเย็นครับแซปๆยามเย็น ห้าโมงกว่าแล้ว อืม ตำไหลบัวซีฟู้ดนะครับวันนี้ก็ คงพอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผมผมคลื่นบนอาหารอาหารตรงไหนและปาร์ตี้ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็คลื่นบนอาหารอาหารการกิน YouTube Channel ครับผม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แชร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับเมนูนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคราวหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ